โตแย่
โอ้ย
เต็มจาน สวัสดีครับสวัสดีมิรักชาวกินแสบสู้ขู่สู้คนครับเมื่อนี้พบพ่อกันคือเก่านะครับกับเบาเช่นเช่นโซยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้ได้ตำ หมึกกระดอง ให้ แม่น้องลุคกี้นะครับเปิ้นตำสู่กินเมื่อนี้เบาเช่นคิดอยากเบิ่งครับ
หมึกกระดองโตใหญ่ๆ
ตัวใหญ่มา
โอ้เดี๋ยว
จวด
มันตอมหูแหม
<laughs> นี่ละธรรมชาติอีสานบ้านเฮามีจักหน่อยละแม่งมีแมงวันอยู่ไสก็มีคือกันล่ะ
เอาสดเบิ่งแซ่บบ่ คำแรกแหกมัน
สุดยอด
มื้อวานให้เพิ่นตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กินแล้วมื้อนี้
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันค่ะ
โตแย่
เอา
พอได้ค้นหวยบ่ แซ่บอีดีครับพี่น้อง สัวใส่ข้าวปุ้นน้ำ เบิ่ง
กินไปก่อนเด้อ มันขี้หน้า ต้มโดนโพดบ่
พอดีนะ
น้ำนัวๆ บ่ได้ออก
แม่น บ่ได้เอาเขาเอิ้นหยังก็ตามันบ่
ปาก
ปากมัน
เริ่มเผ็ดแล้ว เผ็ด
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ตำมันต้องเผ็ดๆแบบเนี้ย
กินฮ้อนๆเนาะ กินอากาศฮ้อนๆ
แม่น อยากสดแต่ว่า
คือก็ บ่เอาส้อมมาบ่
บ่
เด็กก่อน
สดจักบาทกันนะ เอ้ย หลบเด้อเข้าตาเด้ คือหลบคักหลบแน่แท้นะ <laughs> ยามพอมา
เผ็ดแฮงเพราะว่าใช้ทั้งพริกสดพริกแห้ง
คนละโตพอดีเฮา
เอาโลด แซ่บพี่ซบ เอาอันตัก เดี๋ยว ห่วย แสดงว่าแซ่บอีหลีอันนี้สดน้ำ
แซ่บแล้วเนาะ ไข่ สองหน่วยโลด
ไข่ปลาหมึกบ่
จวด
จวดจวดจวด
อีหยังคือมีแต่หูบฮูหาฮูหาอยู่แท้
เผ็ด
<laughs> เผ็ดก็เจ้าของตัวตำเอง ตำเองเผ็ดเอง ห่วย
ขาเจ้าของทางอ้อม เผ็ดหลายก็กินบ่ค่อยได้
แต่ว่าอ้ายพอดีนะ พอดีแซ่บ เอาละ ฝาก
เดี๋ยว
เอาแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ตำหมึกกระดอง ตำซั่วนะครับ ซั่วใส่ข้าวปุ้นนำ ฝีมือเพิ่นจังซี่เลยมื้อนี้ ถืกใจบ่าวเชนหลาย มื้อวานนี่เฮากินหยังก็
กินไส้อ่อน
ลวกกับน้ำจิ้มสามรส สุดยอดคือกันนะครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูตำเอามาฝากพี่ตอนน้องแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ